ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง Catmewfotoclub คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตร้านของทีมงานพรมแดงนะครับเป็นการขายสับปะรดมือที่2นะครับเขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีการพัฒนานะครับ เป็นการขายที่เน้นการปอก นะครับปอกขายนะครับมื้อนี้อุปกรณ์ที่เขาเพิ่มเข้ามาก็เป็น ถังน้ำแข็งนะครับ ขนาด100 ลิตรนะครับที่เขาเคย ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่เขาขายน้ำอัดลมคู่กับลูกชิ้นหนึ่งนะครับเขาก็ เอามาใส่นะครับในการแช่ สับปะรดนะครับที่เขาปอก นะครับ ที่ยังขาดตอนนี้ก็จะเป็นตู้กระจกนะครับตู้กระจกยังขาดอยู่เขาก็จะเอามาวางชั่วคราวก่อนก็เป็นถาดสแตนเลส นะครับถาดสแตนเลส อันนี้เป็นถุง 6x14 นะครับอันนี้เป็นถุงจีบเนาะ 6x9 นะครับ7 โล 100นะครับถ้าเป็น สั่งเป็นโล ลูกค้า ซื้อบ่ถึง100เขาจะ ขายอยู่ที่โลละ15 บาทนะครับหรือว่าขีด ละ 1.5 เนาะขีดละ 1.5 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เหลือบ่หลายแล้วนะครับ สำหรับ ในมือที่2ของเฮานะครับ นี่พี่น้องเหลือบ่หลายแล้ว500 โลมือที่2นะครับเหลือบ่หลายแล้ว อยู่นี่บ่ได้มีของนะครับเป็นลังเปล่า ผมแก้ปัญหาในการ มาขายหน้าฝนนะครับเบิ่งฟ้ารถ นะครับฝนตกไปแล้วรอบนึงแล้ว นะครับด้วยการเอามาเลี้ยงใส่ลังผลไม้นะครับ การเลี้ยงใส่ลังผลไม้ก็เฮ็ดให้เฮาคุ้มของได้ง่ายกว่าที่เฮากองบักนัดไว้นะครับกองบักนัดไว้จะคุ้มของยากแหน่จักหน่อย นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีบริการปอกนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อแล้วก็ให้ปอกนะครับจังสั่งว่าเอาหมากนึงนะครับแล้วก็ปอกให้นำเท่ากับมีบริการปอกพร้อม นะครับมีดก็เป็นมีดแบบนี้นะครับมีดธรรมดานี่ละอันละ59 บาท ครับมีด อันนี้จะเป็นไม้จิ้มสำหรับที่เฮาซับถุงนะครับ ของเฮายังมีหลายอย่างที่ต้องพัฒนาอยู่สำหรับทีมงานพรมแดงเฮาถ้าจะให้ ร้านออกมาดีอีหลีนะครับอาจจะต้อง ในคลิปต่อไปเนาะในคลิปต่อไปคลิปนี้เรายังบ่พร้อมก็ต้องเป็นตู้กระจก นะครับ เป็นตู้กระจก สำหรับข้อมูลนะครับของการขาย สับปะรดนะครับเราได้มาจาก หมู่พวกเนาะหมู่พวกภายในกลุ่มของทีมงานพรมแดงเฮานะครับเป็นไลน์กลุ่มนะครับ นั่นก็คือช่วยนะครับ น้องช่วยเนาะน้องช่วยเพราะว่าถามอายุอานามกันแล้วนะครับน้องช่วย อยู่ที่101นะครับเพิ่นให้คำแนะนำมานะครับถ้าพี่น้องอยากได้คำแนะนำดีๆนะครับเพราะว่าจะเป็นการขายทุเรียนขายเงาะขายผลไม้ต่างๆนะครับก็ เข้ามาร่วมกลุ่มกันได้นะครับเข้ามาร่วมในกลุ่มไลน์ได้นะครับทัก เพจใน Facebook นะครับ เดี๋ยวมีหยังจะอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ